เพื่อเป็นช่องทางการสื่อสารจากภาครัฐสู่ประชาชน และสะท้อนความคิดเห็นจากประชาชนสู่ภาครัฐ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ขอเสนอรายการ ร่วมสร้างประเทศไทย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ รายการร่วมสร้างประเทศไทยนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ระบบ FM 89.25 เมกะเฮิรตซ์นะฮะเราเจอกันเช้าวันเสาร์อย่างนี้เป็นประจำนะครับ 9 นาฬิกาเศษๆครับไปจนถึง 10 นาฬิกาอยู่กับผมถนอมศรีแก้วเลิศนะฮะนำเรื่องราวนโยบายสำคัญของทางรัฐบาล มาบอกกล่าวกันนะฮะ เสาร์นี้เจอกันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม 2566 นะฮะก่อนอื่นเรามาดูเรื่องของมติคณะรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของพลังงานนะครับโดยเฉพาะการใช้ไฟฟ้าในช่วงฤดูร้อนนี้นะครับซึ่งทางรัฐบาลก็มี มาตรการออกมานะฮะในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะฮะเราจะไปติดตามเรื่องนี้กับทีมโฆษกของรัฐบาลนะครับ
เรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตรการที่รัฐบาล มีเรื่องการแนวทางในการช่วยเหลือ ค่าไฟฟ้านะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีแบ่งเป็น2มาตรการนะครับมาตรการแรกก็คือเป็นมาตรการช่วยเหลือประชาชนในระยะเร่งด่วนซึ่งในส่วนนี้ ก็จะเป็นในช่วงที่อากาศในปัจจุบันนะครับมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้น รัฐบาลจึงมีมาตรการที่จะดำเนินการในระยะซึ่งต้องบอกว่าเป็นระยะชั่วคราวนะครับซึ่งก็อาจจะมีผล1เดือนนะครับในเดือนพฤษภาคมแล้วก็มาตรการที่2ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าแก่กลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นมาตรการที่ต่อเนื่องมาซึ่งก็จะเรียกว่า จะสิ้นสุดนะครับในเดือนเมษายนซึ่งมาตรการก่อนหน้านี้ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นปีนะครับเดือนมกราคมแล้วก็จะสิ้นสุดในเดือนเมษายนซึ่งมาตรการนี้ก็จะเป็นมาตรการที่จะช่วยกลุ่มเปราะบาง ต่อเนื่องไปอีก4เดือนนั่นก็คือเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนสิงหาคมนะครับในรายละเอียดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในส่วนของมาตรการเร่งด่วนนะครับก็จะเป็นในส่วนที่ การไฟฟ้านะครับได้ มีการกำหนดนะครับว่าในช่วงฤดูร้อนนี้นะครับอากาศของประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นแล้วก็การไฟฟ้าได้มีการแจ้งตัวเลขไปแล้วนะครับว่ามีการใช้ไฟฟ้าในช่วงใดมีพีคเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้แต่ในภาพรวมนะครับมีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ถึง6% นะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับทางด้านพื้นที่ที่อาจจะมีการช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในอาศัยอยู่ในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็การไฟฟ้า ที่ อยู่ในกิจการสวัสดิการของกองทัพเรือแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ที่ อยู่ในส่วนของการไฟฟ้าทั่วไปนะครับตรงนี้มาตรการก็คือว่า จำนวน150 บาทต่อรายนะครับจะเป็นการให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มโดยจะใช้ในรอบบิลเดือนพฤษภาคม 2566 ซึ่งก็เป็นช่วงที่ มีสถิติความต้องการไฟฟ้านะครับที่สูงสุดของประเทศแต่อย่างไรก็ตามนะครับสถิตินี้ก็คงจะลดลงในเดือนถัดไปก็คือเดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการลดภาระค่าครองชีพนะครับของประชาชนที่ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน500หน่วยต่อเดือนก็จะได้ส่วนลดตรงนี้นะครับผู้ที่จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ23 ล้าน 4 แสนรายโดยใช้งบประมาณ 3,510 ล้านบาทนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ ช่วยเหลือ ประชาชนจำนวน1เดือนเป็นค่าบิลไฟฟ้าเดือนพฤษภาคมเป็น ชั่วคราว1เดือนเท่านั้นนะครับส่วนมาตรการอีกมาตรการหนึ่งที่ว่าเป็นมาตรการช่วยเหลือผู้เปราะบาง ตรงนั้นก็อย่างที่เรียนว่าเป็นมาตรการที่ต่อเนื่องมานะครับจากในส่วนที่เคยดำเนินการมาตั้งแต่ต้นปีแล้วก็จะสิ้นสุดในเดือนเมษายนตรงนั้นก็คือจะเป็นการช่วยเหลือ ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าประเภทที่อยู่อาศัย ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนโดยให้ส่วนลด แบบขั้นบันไดแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับแล้วก็รวมทั้งผู้ที่ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและก็ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ของการกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือด้วยซึ่งก็ตรงนี้นะครับจะเป็นสำหรับงวดเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนสิงหาคม 2566 รวมทั้งสิ้น 4 เดือนโดยกำหนดเป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราส่วนลดเดียวกันกับช่วงก่อนหน้านี้นะครับคือเดือนมกราคมถึงเมษายนซึ่ง ขออนุญาตที่จะ ชี้แจงเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับว่าผู้ที่ใช้ไฟฟ้า ก่อนหน้านี้ที่ได้รับการช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นอย่างที่ว่าเป็นขั้นบันไดโดยผู้ที่ใช้ไฟฟ้าระหว่าง1ถึง150หน่วยต่อเดือนก็จะได้ส่วนลดค่าไฟจำนวน 92.04 สตางค์ต่อหน่วยในส่วนของค่า FT โดยมีผลต่างค่าไฟฟ้าตามสูตรการปรับอัตราค่าไฟฟ้าอัตโนมัติที่เราเรียกว่า FT เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นส่วนลดนะครับจำนวน 1.39 สตางค์ต่อหน่วยสำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าที่เป็น ผู้อยู่อาศัยบ้านอาศัยระหว่าง 151 ถึง 300 หน่วยตรงนี้ก็จะได้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน 67.04 สตางค์ต่อหน่วย โดยมีการปรับอัตราค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือค่า FT เรียกเก็บและส่วนลดในจำนวนนั้นอยู่ที่ 26.39 สตางค์ต่อหน่วยเพราะฉะนั้นการเสนอคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันกับที่เคยช่วยเหลือประชาชนในเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะใช้งบประมาณทั้งสิ้นประมาณ 7,600 กับอีก 2 ล้านบาทผู้ที่จะได้รับประโยชน์ก็อยู่ที่ประมาณ 18,360,000 รายนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของค่าไฟฟ้าก็จะมี2ส่วนที่คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาในวันนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากในปัจจุบัน การที่คณะรัฐมนตรีจะต้องดำเนินการใช้งบประมาณก็คงจะต้องเสนอนะครับไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อพิจารณาเห็นชอบในเรื่องของการที่จะใช้งบประมาณต่างๆทั้งนี้ ก็เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบแล้วก็ตามรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ คณะรัฐมนตรีก็จะเร่งดำเนินการหลังจากที่มีมติในที่ประชุมในวันนี้แล้วเพื่อที่จะส่ง ความเห็นทั้งหมดวันนี้นะครับรวมถึงมติต่างๆไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เพื่อที่จะได้ให้พิจารณาให้ความเห็นชอบในการใช้งบประมาณดังกล่าวซึ่งในส่วนของสองส่วนนี้นะครับก็คือทั้งมาตรการที่ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง4เดือน 7,602 ล้านบาทกับผู้ที่ ใช้ ไฟฟ้าในช่วงที่ อุณหภูมิสูงขึ้นในปัจจุบันที่จะต้องมีการช่วยเหลือเพิ่มเติมในเดือนพฤษภาคมนะครับในรอบบิลก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,510 ล้านบาทเพราะฉะนั้นก็จะตัวเลขนะครับก็จะอยู่ที่เกือบประมาณ 10,000 ล้านบาทที่จะส่งไปให้กับทางด้านกกต.ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านค่า ไฟฟ้าที่รัฐบาลได้มีการพิจารณาที่จะช่วยเหลือประชาชนในช่วงฤดูร้อนจากนี้ไปนะครับ
ท่านกำลังฟังรายการ ร่วมสร้างประเทศไทย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน
การใช้งบประมาณแผ่นดินหรือภาษีประชาชนอย่างคุ้มค่า ยึดกรอบวินัยการเงินการคลัง มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ นี่คือหัวใจของทุกนโยบายภาครัฐ ที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่การเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งต้องอาศัยความเข้าใจ ความเชื่อมั่น และความร่วมมือของคนไทย เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกัน สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
ครับท่านผู้ฟังครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนี่เขาเปิดคัดเลือกแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพ 77 จังหวัดทั่วประเทศนะครับโดยนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศนะฮะของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะท่านก็บอกว่าทางททท.มีการเปิด แคมเปญนะครับ Unseen New Chapter นะฮะ ปักหมุดใหม่เปิดไทย มุมต่างนะฮะว่าแคมเปญดังกล่าวก็จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เป็นปีท่องเที่ยวไทยนะครับปี 2566 มุ่งสร้างตำนานการเดินทางท่องเที่ยวบทใหม่ แบบไทยเที่ยวไทยนะครับแล้วก็เตรียมค้นหาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อช่วยกระตุ้นการเดินทางภายในประเทศนะฮะเพิ่มอัตราเข้าพักกระจายรายได้สู่ฐานรากแล้วก็เพิ่มสภาพคล่องแก่ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวท้องถิ่นนะครับ นอกจากนี้ก็ถือเป็นการเชิญชวนคนไทยร่วมกันคัดเลือกแหล่งท่องเที่ยว 77 แหล่งจาก 77 จังหวัดทั่วประเทศนะครับให้เหลือเพียง 25 แหล่งนะฮะแบ่งออกเป็น แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมจากคะแนนคัดเลือกของคนไทยจำนวน 20 แหล่ง และก็แหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการคัดสรรจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน 5 แห่งนะฮะโดยเกณฑ์ในการคัดเลือกก็ประกอบไปด้วยการนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวที่มีเรื่องราวน่าสนใจนะครับแต่ยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างนะครับมีศักยภาพหลากหลายและสวยงามมีระบบการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวที่ดีนะฮะการเดินทางเข้าถึงได้สะดวก และไม่เคยได้รับการเลือกเป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen และ Unseen New Chapter มาก่อนนะฮะสำหรับผู้สนใจนะฮะร่วมคัดเลือกแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของไทยสามารถติดตาม รายละเอียดเพิ่มเติมและก็กติกาการลงคะแนนโหวตได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็จะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการนะฮะในวันที่ 27 มิถุนายนนี้นะฮะ ครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้วนะฮะท่านผู้ฟังครับทางกระทรวงมหาดไทยท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะฮะท่านก็ได้มีการสั่งการไปยังผู้ว่าทุกจังหวัดนะฮะให้มีการตั้งคณะทำงานเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อุทกภัยนะครับพร้อมให้ รับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2566 นะครับโดยให้ทบทวนและก็ปรับปรุงแผน เผชิญเหตุอุทกภัยของจังหวัดนะฮะให้มีข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่มในระดับหมู่บ้านชุมชนกำหนดจุดพื้นที่ปลอดภัยประจำหมู่บ้านชุมชนนะฮะมีแผนอพยพประชาชนและสถานที่จัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวนะฮะช่องทางการสื่อสารให้ชัดเจนพร้อมทั้งให้มีการซักซ้อมแนวปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุอุทกภัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะและใช้ประโยชน์จากผังภูมิสังคมนะฮะเพื่อการบริหารจัดการน้ำในหมู่บ้านชุมชนแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนนะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและการเพิ่มพื้นที่รองรับน้ำนะฮะรวมทั้งวางแผนการติดตั้งเครื่องจักรกลสาธารณภัยนะครับในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยไว้เป็นการล่วงหน้าอย่างเป็นระบบเชื่อมโยงกันส่วน เรื่องของการเผชิญเหตุนะฮะเมื่อเกิดเหตุหรือว่าคาดว่าจะเกิดสถานการณ์อุทกภัยวาตภัยและดินถล่มก็ให้มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดอำเภอและศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินท้องถิ่นนะครับเพื่อเป็นศูนย์ควบคุมสั่งการและก็อำนวยความสะดวกและก็อำนวยการนะครับในการระดมสรรพกำลังต่างๆประสานการปฏิบัติระหว่างหน่วยงานต่างๆนะครับในเขตชุมชนเมืองนะฮะ ให้กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำรวมทั้งกำจัด รวมทั้งจัดกำลังตรวจตราบริเวณเสาไฟฟ้าในเขตชุมชนสถานศึกษานะครับเพื่อให้ความปลอดภัยกรณีเกิดไฟฟ้ารั่วนะฮะและเมื่อเกิดสถานการณ์ภัยต่างๆนะครับให้จัดชุดปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือประชาชนเช่นการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานการแจกจ่ายอาหารสิ่งของด้านการดำรงชีพตาม วงรอบอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ก็เป็นการกำชับไปยังผู้ว่าทั่วประเทศนะฮะของกระทรวงมหาดไทยนะครับในการที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ
การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคม เทคโนโลยีและวัฒนธรรม ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน รัฐบาลจึงมุ่งค้นหาความต้องการและปัญหาของประชาชนเพื่อกำหนดเป็นนโยบายและนำไปสู่การแก้ปัญหาพร้อมทั้งพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีความอยู่ดีกินดีบนพื้นฐานของความพอเพียง เชื่อมั่นเชื่อใจสร้างไทยไปด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
ช่วงนี้มาติดตามข่าวเรื่องการเตือนภัยกันหน่อยนะฮะท่านผู้ฟังครับ กรมบัญชีกลางนะกรมบัญชีกลางนี่เขาก็มีเตือนกันมาเตือนให้ระวังอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับแอบอ้างชื่อกรมบัญชีกลางหลอกลวงประชาชนกู้เงินออนไลน์ นะครับโดยนางสาววารีแว่นแก้วรองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับในฐานะที่เป็นโฆษกกรมบัญชีกลางนะก็บอกว่าทางกรมบัญชีกลางได้รับแจ้งจากประชาชน นะว่ามีมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อกรมบัญชีกลางประกอบการให้กู้เงินแบบออนไลน์นะครับโดยการส่งลิงก์ Line Official นะให้กับผู้กู้ยืมผ่านทาง Facebook นะฮะทำให้พี่น้องประชาชนหลงเชื่อ เข้าไปสมัคร แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะฮะและให้ทำธุรกรรมทางการเงิน นะโดยในขั้นตอนของการปลดล็อกบัญชีเงินฝากธนาคารนะฮะกลุ่มมิจฉาชีพก็ได้มีการแอบอ้างชื่อกรมบัญชีกลางในเอกสาร ระบบบล็อก System Lock นะฮะเพื่อหลอกลวงให้ประชาชนหลงเชื่อนะฮะทาง กรมบัญชีกลางก็ขอชี้แจงนะครับว่ากรมบัญชีกลางไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการกระทำดังกล่าวนะครับก็ขอเตือนให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ call center กรมบัญชีกลางนะครับเบอร์โทรศัพท์นะฮะ022706400นะครับ022706400เนาะ อ้าวนี่ก็ต้องระมัดระวังกันนะฮะเรื่องของมิจฉาชีพโดยเฉพาะมาทางออนไลน์นี่มาเยอะนะครับหลายท่านสูญเสียเงินไปเยอะแยะก็มีแล้ว นะฮะต้องระมัดระวังกันนะครับ ครับช่วงนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวการ ดำเนินงานนะครับของกองทุนยุติธรรมนะครับซึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ได้มีรายงานให้ที่ประชุมครม.ได้ทราบนะครับรายละเอียดการดำเนินงานของกองทุนยุติธรรมนะครับในการที่จะช่วยเหลือประชาชนนั้นเป็นอย่างไรไปติดตามเรื่องนี้นะครับกับนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
คณะรัฐมนตรีได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานของกองทุนยุติธรรมซึ่งในส่วนนี้กองทุนยุติธรรมนะครับก็เป็นหน่วยงานรัฐที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นมานะครับมีภารกิจในการที่จะเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชนดำเนินคดีมีการขอปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยมีการที่จะช่วย ในเรื่องของการที่ถูกละเมิดมนุษยชนหรือผู้ที่จะได้รับผลกระทบจากการถูกละเมิดและก็การให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชนรวมทั้งประสานงานและร่วมมือกับราชการหน่วยงานของรัฐและเอกชนในการพัฒนาระบบ รูปแบบวิธีการและก็การให้บริการดำเนินการของกองทุนเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ยากไร้เดือดร้อนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมซึ่งในส่วนนี้นะครับการดำเนินงานของกองทุนเนี่ยก็ได้มีประชาชนเข้ามารับบริการของกองทุนยุติธรรมที่ผ่านมา ในปีงบประมาณ 2565 จำนวนทั้งสิ้น 4,463 รายดำเนินการแล้วเสร็จได้ทั้งสิ้นประมาณ 4,207 รายเป็นการดำเนินการแล้วเสร็จนะครับตามมาตรฐานระยะเวลาการบริการจำนวน 4,047 รายคิดเป็นร้อยละ 96.2% ในส่วนนี้ก็จะได้มีการช่วยเหลือประชาชนนะครับรวมทั้งสิ้น 2,548 รายที่ต้องใช้เม็ดเงินของกองทุนซึ่งก็ได้ใช้ไปรวมทั้งสิ้น293ล้านเศษนะครับ ล้านบาทนะครับในส่วนอื่นก็จะเป็นภารกิจในการช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินคดี มีการ ขอปล่อยตัวชั่วคราวอย่างที่เรียนนะครับของผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยจำนวน612รายตรงนี้ก็จะมีเรื่องของเงินที่ช่วยเหลือไปทั้งสิ้นประมาณ151ล้านบาทในภารกิจช่วยเหลือประชาชนดำเนินคดีมี 1,814 รายใช้งบประมาณของกองทุนไปประมาณ33ล้านบาท มีภารกิจช่วยเหลือผู้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนจำนวน2รายใช้เงินไป 300,000 กว่าบาทมีภารกิจการให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชนจำนวน120รายใช้งบประมาณประมาณ12ล้านบาทเศษนะครับ
พ่อแม่พูดจริงเชื่อได้ คุณครูพูดจริงเชื่อได้ เพื่อนรักของเราพูดจริง
โอ้ผลการเรียนของลูกเทอมนี้ดีขนาดเลย พ่อกับแม่มีรางวัลให้ลูกด้วยนะ จัดไป คอมพิวเตอร์ชุดใหญ่พร้อมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
เย้ ขอบคุณเจ้า ป้อแม่ ลูกดีใจขนาดเลย
แต่ลูกฮู้แม่นก่อว่าจะต้องใจ๊จะใดหื้อมีประโยชน์กับลูกนักตี้สุด
น้องจะเฮียนออนไลน์ และจะใจค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการเฮียน และป้อกับแม่บ่ต้องเป็นห่วง น้องสัญญาว่าจะแบ่งเวลาใจสื่อออนไลน์ให้ดีบ่ฮื้อเสียการเฮียนบ่ฮื้อเสียสุขภาพแน่นอนเจ้า
สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ สนับสนุนให้ละอ่อนเยาวชนคนรุ่นใหม่รู้จักใจ๊สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์และถูกวิธี
คิดนะยู ไม่ใช่พ่อแม่อย่าเชื่อง่าย
ครับช่วงนี้มาดูกิจกรรมที่เกิดขึ้นในบ้านเรากันหน่อยนะครับที่บริเวณป่าชุมชนตำบลแม่ข่าหมู่ที่8บ้านห้วยเดือตำบลแม่ข่าอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ นะครับก็มีการจัด กิจกรรมจิตอาสาอำเภอฝางนะร่วมกันปลูกต้นกล้วยนะต้นกล้วยกว่า 7,000 ต้นทีเดียวนะฮะโดยมี ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลในอำเภอฝางนะฮะก็เป็นประธานเปิดโครงการสิ่งแวดล้อมชุมชนและเพิ่มพื้นที่สีเขียวประจำปีงบประมาณ 2566 นะฮะโดยเทศบาลตำบลแม่ข่าร่วมกับทางอำเภอฝางคณะสงฆ์ตำบลแม่ข่ากำนันผู้ใหญ่บ้านหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนร้านค้าผู้ประกอบการสวนส้มเยาวชนและก็ประชาชนจิตอาสานะครับร่วมกันดำเนินโครงการดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ป่าและก็ต้นไม้ในเขตเทศบาลตำบลแม่ข่านะครับให้มีภูมิทัศน์ทัศนียภาพร่มรื่นสวยงามลดสภาวะโลกร้อนนะครับเพิ่มพื้นที่ป่าเปียกโดยน้อมนำแนวพระราชดำริป่าเปียกมาแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่นะฮะ สร้าง แนวกันไฟลดปัญหาหมอกควัน จากการเผาป่านะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ เกิด การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับและตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามแนวทฤษฎีการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าไม้นะฮะโดยการใช้ทรัพยากรน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสร้างแนวป้องกันไฟเปียก นะครับตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะครับโดยได้ร่วมกันปลูกต้นกล้วยนะฮะกว่า 7,000 ต้นนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตพื้นที่ตำบลแม่ข่านะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงความสำคัญ ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเกิด ความรักความสามัคคีร่วมคิดร่วมทำร่วมอนุรักษ์และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ นะครับเมื่อวานนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเนาะไปร่วมกิจกรรมกันกว่า 1,000 คนทีเดียวนะครับถือว่าเป็นงานใหญ่ที่ได้มีการจัดกันนะมีพี่น้องประชาชนไปร่วมกิจกรรมกันเยอะนะนี่ก็เป็น อีกจุดหนึ่งที่จะเป็นป่าในการ ป้องกันแก้ไขปัญหาเรื่องของหมอกควันไฟป่าต่อไปในอนาคตนะครับ ครับวันนี้ช่วงเวลาของรายการหมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับฟังรายการของเราวันนี้ผมถนอมศรีแก้วเลิศนะฮะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ